สวัสดีครับพี่น้องครับ ทุกท่านสบายดีนะครับ ข้างนอกร้อน มากนะครับร้อนเป็นพิเศษร้อนสุดๆนะครับ ก็ใกล้สงกรานต์นะครับอากาศร้อนก็จะ ทยอย มาเยือนนะครับพร้อมกับพายุ ฤดูร้อนนะครับหลายๆ จังหวัดทางภาคอีสานทางภาคเหนือก็ รับหิมะ ขออภัยไม่ใช่ครับ ลูกเห็บนะครับกันไปเต็มๆบางหมู่บ้านนี้ลูกเห็บก้อนเท่ากับกำปั้นนะฮะ ก็ น่าเป็นห่วงนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงในปัจจุบันนะครับถ้าพี่น้อง อยู่ในโลกของ โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายเนี่ย เราก็จะพบว่าวัยรุ่นผู้หญิง ตอนนี้กำลังติดแฟชั่น ตบแล้วแชร์ <laughs> ตบแล้วแชร์ อะไรครับตบแล้วแชร์คืออะไรครับ รุมทำร้าย กันนะครับวัยรุ่นผู้หญิงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็แชร์ขึ้น ใน Facebook ใน อะไรทั้งหลายโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีคนตามมากดไลค์ตามมาแชร์ แต่ละคลิปไม่ต่ำกว่าพันนะ บางคลิปเป็นหมื่น แต่แชร์ในสิ่งที่ โหดร้ายสิ่งที่ไม่ ถูกไม่ควร สิ่งเหล่านี้เมื่อเราศึกษาดูอย่าง ลึกๆแล้วนะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็มาจากปัญหาพื้นฐานชีวิต เรื่องความรุนแรงในครอบครัวเรื่องของ การที่แก้ปัญหาโดยใช้กำลังนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราทั้งหลายไม่มีตบแล้วแชร์นะครับ แท้ที่จริงแล้วปัญหาต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสังคมที่จะดีก็มาจากพื้นฐานของครอบครัวนั่นเองนะครับ วันนี้หัวข้อที่ ผมจะแบ่งปันก็คือ บ้านแห่งความเชื่อนะครับพอดีผมไม่ได้คุยกับ พี่กฤษนะครับพระคัมภีร์ที่ใช้อ่านในวันนี้ เป็นพระคัมภีร์ฉบับ 2011 จะไม่มีคำว่าบ้านอยู่ในนั้นนะครับแต่ผมยังเป็นคนรุ่นเก่าอยู่ใช้1971 อยู่นะครับจะมีคำว่าบ้านอยู่ในเล่มฉบับที่ จะกล่าว พูดถึงนี้ด้วยนะครับแท้ที่จริงแล้วครอบครัวนะครับก็เป็นสถาบันพื้นฐานของมนุษยชาติครอบครัวก็เป็นแหล่ง สังคมที่หน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมที่จะ สร้างคุณภาพ ของผู้คนสถานภาพของคนทำให้ผู้คนนั้นรู้จักสิทธิหน้าที่อันพึงประสงค์ของตนที่จะแสดงออกต่อสังคม ครอบครัวดีสังคมก็จะดี ครอบครัวที่มั่นคงสังคมก็มั่นคง และ ไม่เพียงแต่สังคมเท่านั้นคริสตจักรของพระเจ้าที่มีครอบครัวมีมาจากพื้นฐานครอบครัวที่เข้มแข็งคริสตจักรก็เข้มแข็ง แต่คริสตจักรที่เข้มและคริสตจักรที่เข้มแข็งก็ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งไปด้วย นะครับซึ่งตรงกันข้ามกับสังคมถ้าครอบครัวเข้มแข็งสังคมเข้มแข็งแต่ถ้าสังคมอ่อนแอ ส่งผลทำให้ ครอบครัวนั้นจะอ่อนแอตามไปด้วยนะครับ จากการศึกษาปัญหาของเด็กและเยาวชนก็พบว่า ปัญหาของเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรม และปัญหาอื่นๆอีกมากมายนั้นก็ ล้วนแต่มี รากฐานมาจากครอบครัว ทั้งสิ้น และบ้าน ที่ครอบครัวที่มีบ้านที่มีความอบอุ่นนั้นก็จะทำให้ สังคมนั้นมีความสุขมีสันติสุข บ้านแห่งความเชื่อ ความเชื่อคืออะไรครับศรัทธาคืออะไรครับ ความเชื่อคือ สิ่งที่เรา ความมั่นใจ ครับคือความมั่นใจว่าสิ่งที่เราหวังไว้ นั้น มีจริงแม้ว่าเวลานี้เรายังมองไม่เห็นความศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใส ที่ประกอบด้วยเหตุผลประกอบด้วยความเข้าใจและสติปัญญา และ เมื่อทำเราจะเข้าใจด้วยสติปัญญาได้นั้นเราก็ต้องมีการแสวงหา ต้องมีการเรียนรู้และมีประสบการณ์ด้วย บ้านแห่งความเชื่อศรัทธานี้ อย่างน้อยประการที่หนึ่ง เราควรจะทำอย่างไรครับ สิ่งที่เราควรทำนั่นคือว่าให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในบ้านเข้ามาเป็นศูนย์กลาง ของบ้านของครอบครัวนั้น พระคัมภีร์ที่เราอ่านด้วยกันนี้เราพบว่า ใน เวลาที่พระเยซูมาปรากฏกับเหล่าสาวกนั้นโทมัสเองไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นและ โทมัส เมื่อโทมัสมาอยู่พระองค์ ก็มาหาพวกเขาในการเข้ามาของพระองค์นั้น ไม่ต้องเปิดประตู นี่คือ กายของพระเยซูคริสต์หลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเป็นกาย ใหม่เป็นกายวิญญาณและเป็นกายที่เราทั้งหลาย จะได้ รับหลังจากที่เรา เป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์กลับมานะครับ นั่นก็เป็นความหวังของเราที่เราจะได้รับกายใหม่เช่นนี้ พระเยซูคริสต์เข้ามาท่ามกลาง บ้านที่เขาปิดประตูมิดชิด แต่พระองค์เข้ามา หาพวกเขา พระองค์มาอยู่ท่ามกลางเขา คำยอมรับของโทมัส องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์นี่เป็นคำประกาศ ของ บ้าน หลังนี้ในค่ำคืนนี้ และทุกคนต่างยอมรับเห็นด้วยกันเช่นนี้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเขาเป็นเจ้านายของพวกเขานี่คือเหล่าสาวก เราทั้งหลายซึ่งมีบ้านมีครอบครัว ครอบครัวของคริสเตียน ครอบครัวของเราของพี่น้องและของผมเรามี พระเยซูคริสต์มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของครอบครัวของเรานั้นเมื่อเราจะทำอะไร จะคิดจะพูดจะทำเราก็จะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเราเองไม่ได้ทำเพื่อตอบสนองตามใจของตนเอง เมื่อเราให้พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา พระคัมภีร์ได้บอกว่าโรมบทที่10ข้อ9ข้อ10ก็บอกผู้ที่เชื่อด้วยใจและรับด้วยปากว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายก็นำมาถึงซึ่งความรอดและการที่จะ รับ องค์พระเยซูคริสต์ด้วยจิตใจ ก็ทำให้เราทั้งหลายนั้น ได้รับความชอบธรรม เชื่อด้วย ใจ รับด้วยปากให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา และ บรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็น บุตรของพระเจ้า นี่คือการที่เราได้ รับเอาความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าและพระองค์ก็ประทานสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้าให้กับเราและครอบครัวของเรา จึงให้พระเจ้า เข้ามาเป็นที่หนึ่งเป็นศูนย์กลางในครอบครัวของเราสันติสุข ที่พระเจ้าให้กับเราทางพระเยซูคริสต์นั้นสันติสุขนั้นก็จะอยู่กับครอบครัวของเราเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับเหล่าสาวกว่าสันติสุขจงอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเถิด สันติสุขคืออะไรครับ มันไม่ใช่ความสุข คืนนี้หลายๆคน อาจจะไม่รู้ว่าจะพบความสุขหรือว่าพบความทุกข์ถ้าเขาดูบอลแล้วบอลแพ้ ก็นั่งเศร้าไปอีกหนึ่งคืนหรือหนึ่งสัปดาห์รอลุ้นสัปดาห์ถัดไปว่า ทีมที่ตัวเองเชียร์นั้นจะชนะหรือเปล่า นั่นคือความสุข คือความพอใจในสิ่งที่ตนเองคาดหวังแต่สันติสุขนั่นคือความสงบ การ ที่ไม่มีความขัดแย้งต่อกัน การคืนดีต่อกัน ไม่มีปัญหาต่อกันนั่นคือสันติสุขไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราก็สามารถที่จะสงบได้ เพราะว่าเราได้รับสันติสุขนี้จากพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ทำให้เรานั้นคืนดีกันกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ทำให้เรานั้นได้คืนดีกันกับพระเจ้าเราจึงคืนดีกันกับ คนอื่น คนที่อยู่รอบข้างเรา โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า การอภัยโทษบาป การคืนดีและการยกโทษบาปการยกโทษต่อคนที่ทำกับเรานั้น เราจึงมีกำลังที่จะสามารถทำได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ได้เข้ามาทำงานในชีวิตของเรา นั่นคือเราได้ให้ พระเจ้าได้เข้ามาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในพิธีสมรสของคริสเตียนครับ คำปฏิญาณ ในเวลาการจุดเทียนสมรส ซึ่งมีความหมายอย่างนี้ครับว่าการจุดเทียนนั้นมีความหมายว่าพระเจ้าทรงสร้างคู่สมรสให้เป็นคู่อุปถัมภ์ของกันและกันเป็นสามีภรรยา การจุดเทียนนั้นเป็นการรับเอาความสว่างของพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นความสว่างของโลกเพื่อ พระองค์จะเป็นศูนย์กลางและเป็นความสว่างแห่งชีวิตครอบครัว และให้พระเจ้าทรงหล่อหลอมชีวิตของ สามีภรรยาให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเทียนเล่มเดียวและเหมือนกับ พระเจ้าองค์ตรีเอกานุภาพหรือว่าตรีเอกภาพ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเดียวในครอบครัวของเรา สำนวนที่เรามักจะพูดกันในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่ แต่งงานใหม่นะครับเขาก็จะบอกว่า ใหม่ๆน้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน นานๆไป น้ำตาลก็ คนที่ยังไม่แต่งงานก็เลยคิดไม่ออกนะครับ คนที่แต่งงานแล้วก็บอกว่าน้ำตาลก็บอกว่าขมก็ยังขม นั่นคือสำนวนทั่วไปแต่ครับครอบครัวคริสเตียนนะครับ ใหม่ๆก็ ยังหวานพอนานๆไปยิ่งหวานหวานแน่นะครับนี่คือครอบครัวคริสเตียน ครอบครัวที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางของครอบครัวของเราและ เราก็สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยการกระทำด้วยคำพูดด้วยการเห็นอกเห็นใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและยิ่งกว่านั้นเรามีพระเจ้าที่จะเอาใจใส่เรา เราพึ่งพระองค์ ผู้เขียนหนังสือครอบครัวที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เขาเป็นพยานในหนังสือเล่มนี้ว่าท่านเองมีแม่ที่รักพระเจ้าและเป็นนักอธิษฐาน ขณะที่ท่านก็เริ่มเป็นวัยรุ่นคุณแม่ก็รู้ว่าท่านเริ่มดื้อเนื่องจากเป็นลูกชาย และเริ่มออกนอกลู่นอกทางครับ ในเย็นวันหนึ่ง คุณแม่ได้ไปคุยกับอาจารย์ วิทยาลัยพระคริสตธรรม ครับแล้วก็ขออาจารย์อธิษฐานเพื่อลูกที่ซึ่งกำลังดื้อกำลังซนกำลังออกนอกลู่นอกทาง อาจารย์อธิษฐานเพื่อเขาได้ 2-3 สัปดาห์ แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยน ก็ยังเที่ยวดึกเที่ยวกลางคืน วันหนึ่งขณะที่เขากลับบ้าน วันนี้ไม่ได้กลับดึกครับกลับเช้า ตี 2เขายังพบว่า แม่ นั่งคุกเข่า อธิษฐานอยู่ที่ห้องรับแขกซึ่งบ้านของเขานั้นก็เป็นบ้านเล็กๆด้วยความโมโหเขาก็คิดในใจ ปล่อยให้ ซบอย่างนี้ ปล่อยให้หลับคาโต๊ะอย่างนี้ให้เข็ดไปเลย แล้วเขาก็แอบย่องๆนะครับย่องข้ามหลังคุณแม่ไปผ่านเข้าห้องนอน แต่อะไรเกิดขึ้นครับ เขา เห็นภาพคุณแม่ที่นั่งคุกเข่าอธิษฐานแล้วก็ฟุบอยู่ที่โต๊ะรับแขก ไม่สามารถที่จะหลับลงเขาไม่สามารถที่จะหลับตาลงได้สนิท และในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นไป พยุงคุณแม่กลับไปนอนในห้อง ครับ การอธิษฐานของคุณแม่นี้ก็เป็นสิ่งที่ติดตาของ อาจารย์ทิมลายเฮอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุด เขา เริ่มต้นใส่ใจ เรื่องของ พระเจ้ามากขึ้น ขณะที่เขากำลังเรียนอยู่ใน โรงเรียน กฎหมาย เขาได้ลาออก แทนที่เขาควรจะได้เป็น นัก กฎหมายที่ มีฝีมือคนหนึ่ง เขาลาออกไปไหนครับลาออกไปเรียนโรงเรียนพระคริสตธรรม แทนที่เขา จะเป็นนักกฎหมายที่ช่วยเหลือคนเพียงไม่กี่คนแต่เขากลับเป็นนักเทศ เป็นนักเขียน ฝ่ายความเชื่อที่ช่วยคนทั่วโลกขอบคุณพระเจ้าครับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเมื่อให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาเป็นศูนย์กลางในครอบครัวนี้ประการที่สองครับ ในบ้านของเรา ให้ เราแสวงหาที่จะมีประสบการณ์กับพระคริสต์โทมัสบอกว่า ถ้าข้าไม่เชื่อขออภัยถ้าข้าไม่ได้แยงมือนิ้วของข้าไปใน แผลรอยแผลของพระองค์ข้าจะไม่เชื่อเลย พระองค์ก็ท้าพิสูจน์ครับ พระองค์เดินทะลุกำแพงเข้ามาหาเขา และพระองค์เปิดสีข้างให้เขา เอามือแยง พระองค์แบมือที่เป็นรอยแผลนั้นให้เขาจับ เขาได้มีประสบการณ์ที่สัมผัสโดยตรงกับพระเยซู เขาเชื่อและเขาประกาศ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นจอมเจ้านายในชีวิตของเขาคำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือ เจ้านายนั่นเอง แต่พระเยซูคริสต์ ไม่ได้บอกว่า ทุกคน จะต้องสัมผัสกับพระองค์แล้วถึงจะมีความเชื่อและมีความสุขแต่พระองค์ตรัสว่าผู้ที่ไม่ได้เห็นพระองค์แต่เชื่อก็เป็นอะไรครับ เป็นสุข ก็ได้รับสันติสุขได้รับความสุข ได้รับสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้า หน้าที่ของผู้ใหญ่ของพ่อของแม่คือการจัดเตรียม บุตรหลานนำบุตรหลานนำลูกหลานคนในครอบครัวนั้นให้มีประสบการณ์กับพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์ ในการอธิษฐาน ในการร่วมสามัคคีธรรม ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับ ได้เป็นพยานหลายครั้งว่า ปัจจุบัน เรามีใช้สื่อมีเดียทั้งหลายพวกนี้ที่มันลอยเข้ามาในห้องนอนของเราโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหามัน เพียงแต่เราเปิดเครื่องรับของเราเราก็สามารถที่จะรับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้เยอะแยะมากมาย นะครับไม่ว่าจะเพลงไม่ว่าจะเป็นคำสอนไม่ว่าจะเป็น บทภาวนา นะครับ มีมากมายที่เราสามารถที่จะใช้ได้ พระวจนะของพระเจ้าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ขออภัยบทที่6ข้อ4ถึงข้อ9ได้บอกว่า ไม่ว่าเราจะนอนลงหรือลุกขึ้นจงพูดถึงถ้อยคำนั้นจงเอาถ้อยคำเหล่านั้น พันไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญจงจารึกไว้ที่หว่างคิ้วของท่านและเขียนไว้ที่เสาประตูเรือนและที่ประตูของท่าน นั่นหมายความว่าเราจะต้องเพียรพยายามที่จะเรียนรู้และถ่ายทอดความเชื่อของเรา ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นให้กับลูกหลานให้กับผู้คนในครอบครัวของเรา แต่สิ่งที่หลายๆ ครั้งที่ เราทำหรือว่าครอบครัวทั่วไปทำก็คือ เราไม่ได้ พาคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานั้นได้เห็นแบบอย่างที่ดีในการอ่านพระวจนะในการอธิษฐานและการสำแดงความเชื่อออกมาในการประพฤติ มีภาษิตภาคเหนือโบราณนะครับได้บอกว่า คริสเตียน เดี๋ยวแปลงสำเนียงนิดนึงนะครับ คริสเตียน วันติดบ่ยะการหยัง กำปั๊บคนละอัน เดินด้วยกัน ไปโฮงสูตร ต้องคนภาคเหนือโบราณโบราณนะครับถึงจะแปลคำเหล่านี้ได้นะครับ คำว่าวันติดนี่คือวันอาทิตย์พอเข้าใจนะครับ ยะการคือทำงานนะครับ ปั๊บ กำปั๊บคือถือพระคัมภีร์ครับ พระคัมภีร์ใบลานสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นพับๆนะครับหนังสือม้วนนะครับถือเป็นพับๆกัน นะครับไปโฮงสูตรคือ โรงนมัสการนะครับสูตรก็คือการนมัสการ นะฮะ เดินด้วยกันเป็นเส้นเดินด้วยกันเป็นแถวไปโบสถ์ วันอาทิตย์เขาก็จะไม่ทำงานกันนะครับ เตรียมข้าวปลาอาหารตั้งแต่เย็นวันเสาร์ครับวันอาทิตย์เช้ามาก็อุ่น หุงข้าวนึ่งข้าวแล้วก็อุ่นกับข้าว แค่นั้นแล้วก็ที่เหลือไปโบสถ์ตอนบ่ายวันอาทิตย์ ก็ยังไปนมัสการตามบ้านครับ วัฒนธรรม ต่างจังหวัดกับในเมือง ก็จะต่างกัน แม้กระทั่งปัจจุบันเรามีกลุ่มเซลล์มีกลุ่มแคร์ตามบ้านนะครับแต่ต่างจังหวัดเขามีการนมัสการตามบ้าน เย็นวันอาทิตย์ระหว่างสัปดาห์เขาก็ไปเยี่ยมตามบ้านตามบ้านใช้บ้านเป็นสถานที่นมัสการพระเจ้า เป็นสถานที่ในการสามัคคีธรรม เด็กๆก็จะอยู่ในการนมัสการสมาชิกทุกคนในครอบครัวในโบสถ์ก็จะร่วมกันไปพี่น้องที่รักครับ ถ้า เราได้เติบโตหรือว่าเด็กๆของเราได้ ถูกเลี้ยงดูได้เติบโต มากับประสบการณ์ที่อยู่ในทางของพระเจ้าเขาก็จะอยู่ในทางของพระเจ้า ไบรอัน ฮาร์เบอร์นะครับได้บอกว่า ถ้าเด็กเติบโตมากับคำวิจารณ์เขาจะเป็นคนช่างติ ถ้าเด็กเติบโตกับความเป็นศัตรูเขาจะเป็นคนที่ชอบต่อสู้ถ้าเด็กเติบโตมากับความกลัวเขาจะเป็นคนกลัวง่าย ถ้าเด็กเติบโตมากับความสงสารเขาจะเป็นคนสงสารตัวเองถ้าเด็กเติบโตมากับความริษยาเขาจะเป็นคน ตำหนิตัวเองถ้าเด็กเติบโตมากับการหนุนใจเขาจะมีความเชื่อมั่นถ้าเด็กเติบโตมากับความอดทนอดกลั้น เขา จะเป็นคนที่มีความอดทน ถ้าเด็กเติบโตกับการยอมรับเขาจะเป็นคนที่รักผู้อื่น ถ้าเด็กเติบโตมากับความซื่อสัตย์เขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจ และรู้จักความจริงคืออะไรถ้าเด็กเติบโตมากับความเป็นมิตรเขาจะรู้ว่าโลกนี้เป็นสถานที่ที่ น่าอยู่ สิ่งที่พ่อแม่สิ่งที่ผู้ใหญ่ประพฤติในสำแดงในครอบครัวนั่นเองก็จะทำให้เด็ก ได้ ทำตาม ถ้าพ่อแม่มีความรักให้ความอบอุ่น รู้จักโอบกอด ในภาคเช้า เราได้ยินอาจารย์ทวีพงศ์ได้เทศนาว่า คุณพ่อของแม่ท่านก็มักจะ จุ๊บ ท่านนะครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับขออภัยนิดทุกวันนี้บางที ผู้ของวรนุชก็ยังเรียกอาจารย์ทวีพงศ์ว่าน้องพงศ์อยู่เลยนะครับ จริงอาจารย์ก็ อยู่ท่ามกลางเรานะครับ เราเห็นครอบครัวที่น่ารักเราเห็น ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในท่ามกลางครอบครัวเราถ้าพ่อแม่อ่านพระคัมภีร์ ให้ลูกๆเห็น ลูกอย่างน้อยถ้าไม่อ่านพระคัมภีร์เขาก็ต้องชอบอ่านหนังสือ เขาก็ชอบในการที่จะแสวงหา ค้นคว้า เราใช้เวลา ในการ ที่จะแสวงหาประสบการณ์ที่กับพระเจ้าได้เมื่อเรายังมีเวลาและ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เรานั้นครอบครัวของเรานั้นได้สัมผัสกับการสถิตของพระเจ้าและเห็นถึงพระพรของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเราประการสุดท้ายครับ ให้เราใช้บ้านเป็นสถานที่ในการรับใช้ ในข้อที่26ถ้าเป็นเวอร์ชั่น 2000 ขออภัยครับ1971นะครับก็จะบอกว่าสาวกอยู่ในบ้านนั้น บ้านนั้นบ้านใครครับ นักศึกษาพระคัมภีร์ก็จะบอกว่าน่าจะเป็นบ้านของมาระโก และบ้านหลังนี้ถูกใช้ในการรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย ใช้ในการอธิษฐาน และรอคอยการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และ เราก็จะพบว่าหลายๆ ครั้งในพระคัมภีร์ ก็ใช้บ้านในการสามัคคีธรรมในการสอนบ้านของมารีมาธา ที่พระเยซูคริสต์เจ้าไปเยี่ยมเยียนบ้านหลังนั้น ที่มีพระเยซูคริสต์สอน และมีคนมากมายเต็มบ้านเจ้าของบ้าน ไม่ปริปากสักคำเมื่อ เพื่อน4คนพาคนง่อยมาแล้วก็ไปรื้อบนหลังคาบ้านเพื่อจะหย่อนคนง่อยไปหาพระเยซู นั่นก็ใช้บ้าน เราใช้บ้านเพื่อต้อนรับแขก เพื่อการสามัคคีธรรม เราสามารถที่จะใช้บ้านนั้นทำให้ ผู้คนนั้นได้รับพระพรของพระเจ้ามีความสุข แต่สังคมเมืองมักจะปิดบ้าน เก็บบ้าน ไว้และหลายๆครั้งเราพบว่า ก็เก็บบ้านไว้ให้ขโมยมาขึ้น เก็บทรัพย์สมบัติไว้รอให้กับขโมย มาลักขโมยในบ้านหลังนั้น แต่ถ้าเราจะใช้บ้านนั้น ต้อนรับแขก ใช้ในการนมัสการใช้ในการพบเพื่อน ใช้ในการ ให้ลูกๆให้เด็กๆเข้ามา และให้เขามีโอกาส ได้พบปะกันที่บ้านก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เราขอบคุณพระเจ้า โบสถ์เราแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางห้างสรรพสินค้ามากมาย แต่เราก็ไม่พบเด็กๆของเราไปอยู่ตามห้าง ผมเคยไปฝึกงานที่โบสถ์หนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ห้างเหมือนกัน เขาจะบอกว่าไปวันนี้ไปโบสถ์ใหญ่ ตอนแรกๆที่ไปนั้นก็ไม่เข้าใจว่า โบสถ์ใหญ่หมายความว่าอะไร ครับ โบสถ์ที่เขาไปนมัสการนั่นคือโบสถ์เล็ก โบสถ์ใหญ่คือห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้โบสถ์นั่นเอง แทนที่ ถ้าเราปิดบ้านคนในบ้านก็ จะไปพบกันข้างนอกแต่ถ้าเราเปิดบ้านคนในบ้าน แทนที่จะออกไปข้างนอกก็จะเข้ามาใช้บ้านนั้นเป็นบ้านแห่งพระพร บ้านแห่งศรัทธานั้นเรา จึงให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาเป็นพระเจ้าของ คนในครอบครัว เป็น ที่หนึ่งเป็นศูนย์กลางของครอบครัวของเราและถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเป็นพระเจ้าของสมาชิกในครอบครัวของเราเราก็ อธิษฐานครับ โดยความเชื่อของเรานั้น พระคัมภีร์ได้บอกว่า คนใดคนหนึ่งที่เชื่อนั้นโดยความเชื่อของเขาก็สามารถทำให้ครอบครัวนั้นรอดได้นั่นคือชีวิตที่เป็นพยานก็สามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวนั้นรอดได้ และ เราสามารถที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้า ในการใช้บ้านของเราและให้บ้านของเรานั้นเป็นบ้านแห่งพระพร ที่จะ ให้คนในครอบครัวนั้น เป็นพรไปสู่ผู้อื่น มีชายคนหนึ่งนะครับได้เป็นพยาน ว่าขณะที่เขาเป็นวัยรุ่น เขาก็ชอบไปบ้าน ของผู้อาวุโส คนหนึ่งซึ่ง เป็น คนที่ไม่มีลูก แต่เป็นคนที่ใจดีทั้งสองสามีภรรยามักจะหาผลไม้หาขนม ขบเคี้ยวมาเตรียมให้เด็กๆวัยรุ่น ในโบสถ์เนี่ยมา พักผ่อนที่บ้านของเขา บางทีเขาก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิต ในวัยตอนเป็นวัยรุ่นให้กับพวกวัยรุ่น วัยรุ่นเหล่านี้ก็ชอบที่จะฟัง และเขาก็พากันมา บางทีไม่มี ธุระอะไรเขาก็พากันมาเล่น คุณลุงกับคุณป้าไม่เคยสนใจว่า บ้านจะรก บ้านจะรุงรัง เพราะเด็กๆเหล่านี้ บางทีก็ นั่งคุยกัน เล่นเล่นทำให้บ้านรก จนหลายๆคนครับ ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเมื่อมาบ้านหลังนี้แล้ว ทำให้เขาเห็นถึงความอบอุ่นเห็นถึงความรัก ของวัยรุ่นของเพื่อนเขาและของเจ้าของบ้านของคุณลุงและคุณป้า หลายคน ได้รับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะบ้านหลังนี้ ขอพระเจ้าทรงเมตตา ให้บ้านของเรา ในแต่ละ บ้านแต่ละครอบครัวนั้นเป็นบ้านที่มีความเชื่อมีความศรัทธาและ ไม่เพียงแค่ เป็นความศรัทธาที่อยู่ในใจแต่ให้เป็นความศรัทธาที่ออกมาทั้งความประพฤติและการกระทำขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับ การดูแลของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์มีบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่นขอประทานกำลัง ที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะยอมให้พระองค์ มอบให้พระองค์เป็นศูนย์กลางแห่งครอบครัวแห่งบ้านของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อทั้งหลายจะรัก เพื่อข้าพระองค์หลายจะเป็นพระพร โปรดช่วย หากมีข้าพระองค์ทั้งหลายมีครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย มีคนหนึ่งคนใดในครอบครัวที่ยัง ไม่ได้เชื่อในพระองค์หรือว่า ห่างหายจากการขาด การสามัคคีธรรมขอพระเจ้าทรงเมตตา ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะ อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน และให้ ดวงวิญญาณเหล่านี้ได้เข้ามาสู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ในการเป็นบุตรเป็นลูกของพระองค์ ขอขอบคุณพระองค์ขอให้พระวจนะของพระองค์ที่จะ สำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน